จะมาหลายอาทิตย์แล้วแหละ
ครับพี่
แต่นี่มันติดเรื่องจะมายังไงดีว่าตอนแรกก็ให้ลูกชายเนาะไปให้ลูกชายอยู่
อ่า
ชัยนาทจะให้มาส่งเจ็ดร้อยโลโอ้โหลูกชายก็ลำบาก
โหลำบาก โหลำบาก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 นั่งเครื่องก็เหมาะแล้วพี่
อืม ครับก็พอดีว่าอ่ะ
เออ กำแพงเพชรพิษณุโลกก็นั่งรถไปชั่วโมงกว่ามั้งพี่
กำแพงเพชรถึงพิษณุโลกก็ชั่วโมงกว่า
เออชั่วโมงกว่าแล้วขึ้นเครื่องมา
ใช่ครับตอนแรกก็จะรถรถที่บ้านมาแล้วครับ
อ๋อ
มาแบบเจ็ดร้อยโลโอ้โหเจ็ดร้อยโล
ไกลไปไกลไปไกลไปเดี๋ยวเจอโรงแรมคืนนี้ที่นอนน้องหนูพี่เขานอนโรงแรมอินโดจีนใช่ไหมอ่ะแล้วใครไปส่ง
ไม่ไหว
อ๋อหนูไปส่งใช่ไหม อ๋อน้องน้องมีของมาฝากจากปักกิ่ง
โอ้โห
ได้พี่แล้วขอขออนุญาต ขออนุญาตเลี้ยงข้าวเย็นด้วย
อ่ะ
เย็นที่ทานข้าวห้องที่โรงแรมมีห้อง อาหารก็โอเคอยู่แกงเห็ดเป็ดย่าง แซ่บ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเครื่องบินก็ถึงที่แล้วฮะ
ได้แล้วไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมผมอยากให้ผมอยากให้เลี้ยงข้าวเย็นนะพี่นะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เลี้ยงข้าวเย็นฮะ
ขอบคุณมากครับวันนี้จะได้พักผ่อนเต็มที่
ได้ขอให้พี่สมบัตินะครับมีความสุขในการใช้รถคันนี้เดินทางไปไหนปลอดภัยนะครับลูกหลานชายหญิงดีๆทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆนะครับพี่นะ
ครับ ครับผม
ครับขอบคุณที่มาเจอกับน้องนะพี่ขอบคุณผมไม่ทิ้งพี่นะ
ขอบคุณมากครับ ครับครับครับผม ครับผม
พี่ชาร์จแล้วพี่นะพี่แจ้งได้เลยไม่ทิ้ง
ครับครับครับ
ได้
ขอให้ธุรกิจของเฮียเจริญรุ่งเรือง
ได้ ได้ครับ ครับครับพี่สมบัติได้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยิ่งขึ้นไปนะครับผม ครับผมครับผมครับผม โอกาสหน้าน่าจะมาอีกครับน่าจะมาอีกน่าจะมาอีกครับ
ได้ได้ครับพี่ได้ครับพี่ หนูดูแลพี่เขานะลูก
เดี๋ยวนี้ให้เขาดู จูนจูน
เอาจูนโทรศัพท์ใช่ไหมลูก
จูนโทรศัพท์ให้ผมนิดนึง
ได้ได้ได้
ครับ
ยางน้องเพิ่งเปลี่ยนใหม่สี่เส้นเลยนะ
ครับผมเห็นแล้วครับ
ยางยางใหม่ <laughs> ยางจำเป็นทุกคัน
ถูกใจถูกใจ
เอออ่ะได้พี่พี่ลองดูนะครับอ่ะลองลองดูที่ที่เครื่องได้ครับยินดีครับยินดีขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับผม
เต็นท์นะครับมีเป็นร้อยไม่ซื้อยอมนะครับ ตอนแรกก็จะขับรถมาดูกิโลเจ็ดร้อยกว่ากิโลไม่ไหวนะสรุปนะครับ ขึ้นเครื่องนะครับที่พิษณุโลก ไลออนแอร์มาลงที่กรุงเทพแล้วก็ส่งรถไปรับนะครับเพิ่งมาถึงซื้อเงินสดนำเล่มไปโอนเองบอก มีแต่คนเตือนว่าอย่าเพิ่งมา มาทำไมตอนแรกกลัวตอนนี้มาเจอกันหายกลัวรถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย